สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับพระภิกษุท่านหนึ่งครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล หรือว่าวาระสำคัญต่างๆ ก็จะต้องมีชื่อของพระอาจารย์ท่านนี้ร่วมปลุกเสกนั้นด้วยนะครับ และเป็นพระภิกษุไม่กี่รูปนะครับในปัจจุบันนะฮะที่เป็นศิษย์สายเขาอ้อครับ
สรรพวิชาเขาอ้อที่ขึ้นชื่อลือชากันก็กินเหนียวกินมัน
กินเสร็จเรียบร้อยลองเลยได้ไหม
ลองก็ลองสมัยก่อนนี่ลองเอาปืนตำรวจมายิงตัวเองเลยไม่ออกโดนมีดมั่งโดนดาบมั่งปาดคอปาดทั้งตัวไม่เข้า
สายเขาอ้อเนี่ยมีแต่อาจารย์ที่เก่งๆนะ
เจริญ
บางทีท่านก็ทดลองวิชากันเอง
น้ำมนต์นี่หมุนติ้ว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 ทำให้วัตถุมงคลนี่มันสามารถแสดงฤทธิ์ขึ้นได้คือหลบหลีกได้หายตัวได้
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจาก KongkapanStore นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือ KongkapanStore ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ นมัสการครับ
ครับเจริญพรครับ
ครับ ปกติพูดคุยกับพระอาจารย์นะก็จะเป็นภาษาใต้นะภาษาใต้บ้านเราแต่ว่ากลัว
อืม
FC ไม่เข้าใจ
ได้ได้ได้
<laughs> เราพูดกลางนะครับพระอาจารย์ครับ
ได้ได้ได้
ครับครับพระอาจารย์ครับในฐานะที่เป็นศิษย์เขาอ้ออยากให้พระอาจารย์เล่าเรื่องราวของเขาอ้อให้ฟังหน่อยว่าFC หลายคนเนี่ยรู้แหละว่าเป็นสุดยอดเรื่องราวของไสยเวทวิทยาคมแห่งแดนใต้มาเป็นพันปี
เจริญ
นะเขาอ้อเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างแล้วก็โดดเด่นเรื่องอะไรบ้างฮะพระอาจารย์
ขอเจริญพร
ครับ
ตักกศิลาเขาอ้อเนี่ย นับได้ กว่าพันปี
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีนี่เป็นของศาสนาพราหมณ์เขา
ครับ
ตอนหลังก็กลายมาเป็นของ
ของพุทธ
ศาสนาพุทธเรามีพระเข้าไปปกครองดูแล
ครับ
ก็มีครูบาอาจารย์ตั้งแต่นั้นมาก็ได้เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับกันทั่วประเทศเป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งที่เป็นพระก็ดีทั้งฆราวาสก็ดีโดยเฉพาะยุคที่เราจำความได้เนี่ย
ครับ
เราจะจำชื่อของหลวงปู่หลวงพ่ออาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อ
ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าสำนักที่รู้จักกันแพร่หลาย
ครับ
ถ้าฝ่ายฆราวาสก็จะเป็นคุณพ่อชุมชัยคีรี
ครับ
แล้วก็คุณพ่อพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนี่เป็นที่รู้จัก
โอ้ ครับ อันนี้ FC รู้จักดี
รู้จักกล่าวขานกันมา
ครับ
นาน
อาจารย์ครับ
เจริญ
อยากให้เล่าตำนานเรื่องนี้นิดนึงว่ากันว่าสายเขาอ้อเนี่ยก็ มีแต่เกจิมีแต่อาจารย์ที่เก่งๆนะ
เจริญ
บางทีท่านก็ทดลองวิชากันเอง
ใช่ใช่
นะอันนี้มีจริงไหม
ก็มีเรื่องเล่า จากครูบาอาจารย์ของอาตมาคือ หลวงพ่ออาจารย์มหาจรูนอยู่วัดดอนศาลา
ครับ
สมัยนั้นท่านเล่าว่า หลวงพ่อปาน
ครับ
กับอาจารย์นำเนี่ยก็อยู่วัดเดียวกันคือวัดดอนศาลาส่วน
หลวงพ่อปาน
เขาอ้อต่อจากบรมครูอาจารย์ทองเท่าก็เป็น
โอ้ ครับ
หลวงพ่อปานภาละธรรมโมอดีตเจ้าสำนักวัดเขาอ้อ
ครับ ครับ
วันดีคืนดีอาจารย์นำเนี่ยแกปลุกเสก วิชาปลัดคลิกที่เขาพูดกันนะ
ครับ
อยู่ที่กุฏิท่านกลางคืนแต่อาจารย์ปานอยู่อีกกุฏิหนึ่งพอตอนเช้าเนี่ยอาจารย์นำเนี่ยแกก็เที่ยวถามว่าปลัดแกหายไปไหน
ครับ ครับ
โวยวายกันใหญ่ทั้งวัด
ครับ
หลวงพ่อปาน ก็เรียกอาจารย์มหาจรูนไปดูบอกว่าปลัดของท่านนำมาอยู่กับเราหมดแล้ว
<laughs> มาได้ยังไง
ท่านเรียกมาท่านบอกท่านเรียก
ครับ
มาให้มาอยู่กับแก
ครับ ครับ
ท่านใช้วิชาหนึ่ง ใช้ตัวล่อเรียกให้มาอยู่คนหนึ่งปลุกเสกที่กุฏินู่น
ครับ ครับ
อีกองค์หนึ่งเรียกมาอยู่ที่กุฏินี้
ตื่นมา
<laughs> หายหมด
กุฏินู้นหายหมด
หายหมด
นะ
<laughs> นี่เป็นที่มาของการทดสอบกัน
ครับ
ปรากฏว่า คู่นี้ก็ไม่ค่อยลงรอยกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่ก็ลองวิชากันเรื่อย
ครับ ครับ ครูบาอาจารย์เก่าๆท่านก็เล่าให้ฟัง
ใช่เล่าให้ฟังว่าเขาทดลองวิชากัน
ครับ ครับ
นี่ผมได้ยิน จากอาจารย์มหาจรูน
ครับพระอาจารย์แล้ว ว่ากันว่าเวลาปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยนะเกจิเก่าๆเนี่ยปลุกเสกกันเนี่ยอย่างจะเป็นประหลัดขิกหรือว่าจะเป็นวัตถุมงคลเนี่ยบางทีเห็นบอกปลุกเสกอยู่เนี่ยวิ่งกันวุ่นวายอันนี้พระอาจารย์เคยเจอบ้างไหมฮะ
เคยเจอแต่ไม่สามารถเอ่ยนามได้แต่เคยเห็นเคยพบเคยเจอ
เหรอ
ในระหว่างการปลุกเสกนี่กระแสจิตของท่านนี่นิ่ง
ครับ
นิ่งแล้วก็ตั้งความปรารถนาให้วัตถุมงคลนั้นเนี่ยเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และให้เป็นไปอย่างนั้นได้ตามกระแสจิต
ครับ
ท่านอธิษฐานสมาธิถึงขั้นเบื้องสูงหรืออาจจะได้ฌานสมาบัติ
ครับ
ขั้นใดขั้นหนึ่งซึ่งทำให้วัตถุมงคลนี่มันสามารถแสดงฤทธิ์ขึ้นได้
ครับ
เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้กระโดดได้เคลื่อนย้ายได้
เคลื่อนไหว เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นอย่างนั้นเลยน้ำมนต์นี่หมุนติ้ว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  แล้วก็วัตถุมงคลนี่กระโดดออกจากบาตร
ตอนนั้นที่เคยเห็นนี่เป็นอะไรฮะวัตถุมงคลที่ออกมา
ก็เป็นผลัดเป็น
เป็นประหลัดขิกเนี่ยนะเป็นประหลัดเนี่ยลอยออกมาเลย
ผลัด กระโดดกระโดดมา
โอ้โห อัศจรรย์
อัศจรรย์ อาตมาเลยเชื่อสนิทใจตั้งแต่นั้นมา
<laughs> เรื่องของพุทธาคมเรื่องของวิชาอาคมต่างๆก็เลยเชื่อสนิทใจตั้งแต่ตอนนั้นเป็นพระยัง
เคยเชื่อจะเป็นพระเลยครับ
เป็นพระแล้ว
เป็นพระแล้วครับ
นะก็ต้องอย่างที่บอกนะท่านผู้ชมถ้าใครเห็นใครมีโอกาสได้พบเจอได้เห็นกับตาเนี่ย
ประสบการณ์ที่เจอกับตัวกับตา
ก็จะทำให้เชื่อแหละนะเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพระอาจารย์เนี่ยศึกษาร่ำเรียนเขาอ้อมาสาขาวิชาไหนบ้าง
อาตมานี่ได้ตำรับตำราดั้งเดิมจากคุณทวดคุณปู่
ครับ ครับ
คุณทวดคุณปู่อาตมาเนี่ยเป็นคนดั้งเดิมจังหวัดพัทลุง
ครับ
อยู่ใกล้กับวัดปากสะวัดเขาอ้อ
ครับ
โยมทวดนี่ถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์ของอาจารย์ทองเท่าเลย
โอ้สายตรง
รู้จักกันสายตรงเลยเป็นคนที่สับว่าน
ครับ
เก็บว่านหาว่านให้หลวงปู่ทองเท่าท่านเล่าอย่างนั้นและท่านอพยพ
ครับ ครับ ครับ
มามีครอบครัวที่จังหวัดตรัง
ครับ
ก็ตั้งหลักปักฐานตอนอาตมาโตแล้วก็ได้ตำรา
ครับ
และก็มีดหมอจากอาจารย์ทองเท่าที่ท่านได้รับมอบมา
ครับ ครับ
อาตมาก็เรียนเป็นครั้งแรกของสายเขาอ้อ
ตอนนั้นยังเป็นฆราวาส
ยังเป็นฆราวาสอยู่
ตำรากี่เล่มฮะ
อาบสองเล่มยังอยู่ที่วัดตอนนี้อยู่วัดที่วัดในเตา
สองเล่ม นะ ครับ
มีดหมอก็ยังอยู่ที่อาตมา
ครับ
เป็นมีดทรงก็เรียกทรงบาดิ
ครับ
ก
ก็พระอาจารย์ก็ใช้เป็นมีดครู
มีดครูประจำปีที่ต้องติดตัวไว้ไหว้ครูประจำ
ครับ ครับ ครับ
สรรพวิชาเขาอ้อที่ขึ้นชื่อลือชากัน
ครับ
ก็กินเหนียวกินมัน
กินเหนียวนี่กินยังไงอาจารย์หลายคนไม่รู้
เขา หุงด้วยข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ฮะ
ปกติสมัยโบราณก็จะปลูกเอง ก็เรียกข้าวเหนียวดำหมอปลูกแล้วนำมาหุงด้วยน้ำสมุนไพรต่างๆ108
สมุนไพรที่หาได้ในภาคใต้
หาได้ในท้องถิ่นตรงนั้น
ครับ
บนภูเขาเขาอ้อมั่งทำแถบนั้นบ้าง
108 อย่าง
108อย่างที่จะมากกว่านั้น
โอ้
นำมาต้มเอาเฉพาะน้ำแล้วก็มาหุง
ครับ ครับ
กับข้าวเหนียวดำแล้วก็กินมัน
มันนี่ยังไงฮะพระอาจารย์
เกิดใช้ มันของน้ำมันงาหุงจนแข็งหุงน้ำมันจนแข็งสามารถป้อนได้
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับข้าวเหนียวสังขยาอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้น
ครับ ก่อนที่จะมาเข้าพิธีกินเหนียวกินมันเนี่ยลูกศิษย์ต่างๆเนี่ยจะต้องถืออะไรไหมจะต้อง
ก็ต้องถือศีลห้ารับศีลห้าถึงฤกษ์งามยามดีก็จะป้อนเหนียวกินมันกัน
อ๋อต้องดูฤกษ์ด้วย
ต้องดูฤกษ์เช่นวันสำคัญ
ครับ
วันเสาร์ห้าอย่างนี้
ครับ
วันเพ็ญเดือน12
แล้วก็ลูกศิษย์มาป้อนอาจารย์ป้อน
ป้อนกัน อาจารย์ป้อนกำกับนั่งเหล็กกล้า
เหล็กกล้าเอาเหล็กกล้ามาปู
เหล็กกล้า
ลูกศิษย์ก็เอาเท้าเหยียบเหล็กกล้ามี
หนังเสือ ศีรษะปกด้วยหนังหมี
เอาหนังหมีมาศีรษะอีกครับแล้วก็กินเหนียว
ใช่ กินเหนียวแล้วก็กินมัน
และ รสชาติเป็นไง
รสชาติถ้าเป็นข้าวเหนียวดำจะขมชนิดว่ากลืนแทบไม่ลง
108 อย่างนะ
108 อย่าง
ว่านนึงนั้นขม
ขมมากขมมาก
ครับแล้วมันฮะ
มันก็ออกรส ปกติ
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 พระอาจารย์แล้วกินเสร็จเรียบร้อยลองเลยได้ไหม
หอมหอม ลองก็ลองสมัยก่อนนี่ลองให้เห็นเห็นกัน
ลองเลย ไอ้ยะ ลองเอามีดฟันนะฮะ
มีดฟันมั่งมีดกรีดมั่ง แต่สมัยโบราณนี่ทวดของอาตมาเนี่ยอยู่พัทลุงท่านเล่าว่าเขาไม่มีอาวุธสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ไม้ไผ่
ครับ ครับ โอ้
เหลาแบบแหลมคมที่สุด
ครับ
แล้วก็กรีด
ไอ้
ก็ไม่เข้า
โอ
ไม้ไผ่นี่คมมาก
้ ไม่เข้า
ไม่เข้า
โอ้สมัยก่อนสมัยทวดนี่เขา
เขาลองกันจะดีเด่นไปทางด้าน
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันหนังเหนียว
คงกระพัน ครับ
ว่ากันตามภาษาคนใต้เรา ว่านั่งเหนียวและกินแล้ว
ครับอาจารย์ แล้วพออันนั้นคือกินเหนียวกินมัน
ใช่
แล้วแช่ว่าน
แช่ว่านก็อีกศาสตร์หนึ่งที่ครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ๆนี่ทำกันอยู่ที่วัดเขาอ้อก็ดีวัดดอนศาลาก็ดี
ครับ
ในแถบนั้น
เดี๋ยวนี้ฆราวาสที่สนใจแล้วก็มีความศรัทธาในเรื่องของ ไสยเวทสายเขาอ้อก็บางทีก็ไปแช่ว่านกันก็มี
ใช่เยอะเยอะ
ใช่ไหม
เยอะตอนนี้
ว่านก็เหมือนกันไหมฮะ108อย่าง
กว่า
ก็คือนำว่าน
108อย่างหมายถึงว่าเรานับไม่ได้จำนวนว่าเท่าไหร่
อ๋อเป็นคำที่บอกว่ามันมากมาย
ใช่มากมายเหลือขนาดนับ108 1,900 108 1,900หมากเลือกเกิน
108เลย อ๋อแบบนั้นแล้วก็เอามาใส่น้ำ
มาต้ม
มาต้มก่อน
ก่อนแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยลงไปอยู่ในรางเขาเรียกรางยาก็ใช้แช่กันกี่ชั่วโมง
ครับ ลงไปนอนแช่
นอนแช่ก่อนจะลงก็ต้องบริสุทธิ์ตัวเองทำให้ตัวเองบริสุทธิ์
ระหว่าง ครับ
ต้องมีคนจูงลงครูบาอาจารย์มีพระ
ครับ ครับ
สวดให้
ครับ
ทำพิธีเกิดใหม่ก่
ครับ
อนลงแล้วก็ต้องถามว่ามีโรคติดต่อทางผิวหนังยังไง มีกฎข้อห้ามยังไง
ครับ
จะกินเวลาไหนจะถ่ายเวลาไหนต้องมีกฎระเบียบหมด
ครับ
นี่การลงแช่ใช้กี่วันกี่วัน
แช่กี่วันนะ
ก็โดยปกติแล้ว5
อาจารย์
วันถึง7 วัน
วันละกี่ชั่วโมงฮะ
วันละประมาณ4 ถึง 6 ชั่วโมง
โอ้โห นอนกัน
นอนกันแบบ
เขียวหมดเลย
ชาเลยแหละ แล้วก็ต้องมีหนาม ข้างล่างสุดเนี่ยมีหนามนู่นหนามนี่ที่สามารถทิ่มแทงเนื้อหนังเราได้แบบไม่ใช่ทิ่มแทงทะลุนะทิ่มแทงนิดๆหน่อยๆเพื่อให้น้ำว่านเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหนังของเรา
ฮะ ครับ ให้ถลอกเล็กๆซึมเข้าไป
ตลอกเล็กๆน้อยๆ ซึมเข้าไป
โอ้โห
แล้วก็สับเปลี่ยนน้ำว่าน
ครับ
ไม่ใช่แช่ตลอดมันจะบูดมันจะเน่าต้องนำกลับไปต้มแล้วก็ลง ไปในรางใหม่สับเปลี่ยนอย่างนั้น
ใหม่ๆครับ
คล้ายๆแบบน้ำหมุนแบบสมัยใหม่
ทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะไม่สบายกัน้
มีเชื อโรค
ครับพระอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยพออาละครบตามจำนวนที่กำหนดนะฮะ7 วัน
ครับ
นะแช่ครบแล้วก็ลองเหมือนกัน
ลองสมัยโบราณนี่ หลวงปู่แกเคยเล่า
ครับ
ว่าท่านลองเชือดด้วยไม้ไผ่
โอ้โห
ไม้ไผ่ก็เรียกไม้ไผ่ตรง
ครับ
ที่เหลาแบบคมกริบกว่าใบมีดโกนปาด
ครับ
ปาดปาดคอปาดทั้งตัวไม่เข้า ท่านเล่าอย่างนั้น
ครับพระอาจารย์แล้วพอเสร็จเนี่ยสิ่งที่ต้องถือต่อเนี่ยเคยได้ยินเรื่องราวจากขุนพันธลักษณ์ราชเดชลูกชายท่านเล่าบอกว่าโอ้พ่อนี่ถือเยอะมาก
อาจใช่ ถือหลายอย่าง
มีอะไรบ้างฮะพระอาจารย์
ก็มีผักเลื้อย
ห้ามกิน
ห้ามกิน
ตำลึงก็ไม่ได้
ตำลึงไม่ได้ผักบุ้งผักอะไรก็ไม่ได้
ผักบุ้งเนี่ยนะ โอ้โห หลายอย่าง
มันละกอก็ไม่ได้มะเฟืองก็ไม่ได้
ออมะก็ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ก็มันปลอง
มันปลอง
<laughs>
ภาษาใต้ปลองคือเสื่อ
เสื่อม
มนะ
ใช่
ก็แสดงว่าถ้าลูกศิษย์เขาอ้อนี่มะละกอก็ไม่กิน
ไม่กิน
ตำลึงผักบุ้งไม่กิน
ตำลึงมะเฟืองอะไรไม่ได้ห้ามลอดไม้ค้ำกล้วยไม้ คำนู่นคำนี่ห้ามรอดบันไดห้ามร่วมประเพณีกันกี่ค่ำห้ามผิดนู่นผิดนี่ลูกเมียคนอื่น ถือหลายอย่าง
ด่าพ่อล่อแม่
ด่าคำพวกนี้ห้ามเด็ดขาด
คำหยาบ
ถือว่าแม่ความเคารพ
พวกนี้ของจะไม่อยู่เลย
ไม่ได้ ของจะไม่อยู่กับเรา
เพราะนั้นก็ต้องถือหลายอย่าง
หลายอย่างมาก
แล้วสมมุตินะสมมุติพลาดสมมุติพระอาจารย์เราวันนี้เขาแกงตำลึงมาเราไม่รู้เราไปทานปุ๊บแล้วมันปลองมันจะปลองอยู่กี่วันนะ
ก็ต้องกลับไปหาครูให้เขาเกิดใหม่
โอ้ปลองตลอดเลย
ครับ
ต้องไปทำใหม่
ทำน้ำพระพุทธมนต์อาบหรือใช้หญ้าคาเป็นบ่วง
ครับ
อาบเกิดใหม่อีกครั้งครอบใหม่คือภาษาไสยเวทบอกครอบใหม่
ครับ อันนั้น ครอบใหม่ ครอบไหม
เกิดใหม่
ครับพระอาจารย์ได้ทำมั้งไหมครับกินเหนียวแฉ
อาตมาเนี่ยทำครบมาสมัยเมื่อปี30เศษๆนี่แช่ว่านก็ครบอยู่
ครับ
ครบ
ตอนนั้นเป็นฆราวาส
เป็นพระแล้วครับเป็นพระแล้ว
เป็นพระแล้ว พระอาจารย์เคยลอง
ไม่เคย แต่โดนฟันก็เคย โดนมีดมั่งโดนดาบมั่ง สมัยพระหนุ่มสมัยนั้น
เอ้าเป็นพระแล้วทำไมมีคนมาฟันได้ยังไงพระอาจารย์
ก็ให้ลองให้ลองอนุญาต
อ๋อให้ลอง อนุญาตให้ลองกินเหนียวเสร็จกินมันเสร็จลองเลย
ให้ลอง ครับ ใช่ใช่ใช่เจริญพร
โอ้ ไม่เข้า
ก็เป็นยางบอลมั่งอะไรมั่ง
แต่รู้สึกได้ถึงแรงกระทบ
รู้สึก
แล้วก็เป็นยางออกมาเหมือน ปะไปก็
ใช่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 มีเส้นเล็กๆขึ้นมาแดงๆแต่ไม่ถึงกับ
มีน้ำ เข้า
เข้า
โอ้แต่ก็ประหลาดนะอาจารย์เพราะมีดที่มาเอามาลองเนี่ยคมกริบ
เราอยู่ในมณฑลพิธี
ครับ
อีกอย่างหนึ่งแล้วก็กำลังใจที่อยู่กับครูบาอาจารย์
ก็จริง
ความฮึกเหิมของสภาวะจิตที่เราได้กินมา
ครับ
ได้รับการป้อนมา
ครับ
ได้รับการกำกับมาในวิชาสายนี้มันทำให้จิตของเราฮึกเหิมว่าไม่เข้านี่คือกำลังใจเป็น
ครับ ศรัทธา
ศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ยิ่งแต่ผมนี่คงกระพันชื่อคงกระพัน
ชื่อดีมาก
มันยิ่งไม่เข้าเลยนะ
ไม่เข้าเลย
ปืนได้เลย
อาตมาเนี่ยโดนแค่ดาบมีดเล็กๆน้อยๆ
นะนี่ก็คือวิชาเขาอ้อ
เขาอ้อดั้งเดิมจริงๆม
นะ มีอย่างอื่นอีกไหมฮะอันนี้คือที่เรารู้จักนะที่เรารู้จัก
ีอีกหลายสาขา
ครับ
เหมือนกับเราเข้าไปเลือกเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆมีสาขาคงกระพันมหาอุดแคล้วคลาดเพชรหลีกนี่
โอ้ เพชรลีกคือ
คือหลบหลีกได้หายตัวได้อะไรพวกนี้แล้วก็มีเมตตามหานิยม
โอ้ ครับ
มหาลาภโภคทรัพย์ค้าขายมีครบในตักกศิลาเขาอ้อ
ครับ ครับ
แล้วแต่จริตคนไหนที่เหมาะกับอะไรครูบาอาจารย์ก็จะเล็งเห็นและจะมอบวิชานั้นให้
ครับ
โดยเฉพาะอาจารย์นำนี่ เด่นไปทางด้านโภคทรัพย์มาก
เมตตา
เมตตาคนจะขึ้นกันเยอะเอาไปค้าขาย
ปัจจุบันนี้เนี่ย
ปัจจุบันก็
คนก็เน้นเรื่องนี้นะ
เน้นเรื่องนี้แล้วก็ดังคู่กันมายุคอาจารย์นำนี่ก็คือหลวงพ่อปานนี่อุดคงเหนียวก็ดังอยู่ปัจจุบันเหมือนกัน
ฮะ พระอาจารย์เห็นบอกว่า ท่านนี้มีความสำคัญกับพระอาจารย์มาก
ท่านด็อกเตอร์ไมตรีบุญสูงนี่เป็นฆราวาสจอมขมังเวท
ฮะ
เป็นคฤ
ฮะ ท่านนี้นะท่านนี้
หบดีคนภูเก็ต
ครับ
ที่สนใจศึกษา ไสยเวท
วิทยาคม
วิทยาคมทั่วประเทศ
ทั่วเลยนะฮะ
แล้วเด่นๆที่สุดคือท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์นำศิษย์ของอาจารย์ปานเป็นลูกบุญธรรมหลวงพ่อเปิ่น
วัดบางพระนะ
วัดบางพระคนสุดท้ายที่หลวงพ่อเปิ่นสักเสือให้สองข้างคนสุดท้ายเลย
ครับ
แล้วก็เป็นศิษย์เอกศิษย์รักของหลวงพ่อแลเพชรบุรี
ครับ
ศักดิ์อนุมานหลายๆรูปท่านไป
ครับ
บั้นปลายชีวิตนี่ก็ หลังจากอายุท่าน70 60 กว่าก็ไปเจออาตมาที่เมืองกาญอยู่กับอาจารย์สำริดไปขวางเหล็กไหลกันสมัยนั้นน่ะ
พระอาจารย์ไปธุดงค์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ไป
ตอนนั้นไปเจอกับดร.ไมตรี
ใช่ใช่
ที่เมืองกาญ
เมืองกาญ แล้วก็ห่างหายกันไปจนอาตมากลับไปเป็นเจ้าวาดวัดในเตาเมื่อปี 2544 ก็ไปเจอกับท่านอีกทีหนึ่งที่วัดถลุงทองและท่านก็ตามมาที่วัด
ครับ ครับ
มาช่วยเหลือนู่นนี่นั่น สร้างนู่นสร้างนี่
กับพระอาจารย์ก็ถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่ง
เป็นอาจารย์คนหนึ่งอาตมานับถือท่านเป็นอาจารย์ คนหนึ่ง ในสายฆราวาส
ครับเหมือนเป็นศิษย์โรงเรียนเดียวกันนะ
ใช่ใช่
ศิษย์สายเขาอ้อเหมือนกัน
ศิษย์สายเขาอ้อและท่านก็ได้
ก็เลยนับถือกัน
มอบสรรพวิชา
ครับ
หลายๆอย่างให้กับอาตมาด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ทั้งของอาจารย์นำก็ดีของอาจารย์ปานก็ดี
ครับ แล้วเห็นบอกว่าท่านนี่โอ้โหเหนียว
ลองท่านลองด้วยปืนลองด้วยมีดลองด้วยดาบ
ลองเลย โอ้ย
ทุกอย่าง
ปืนเลยฮะ
สรรพวิชาที่ท่านร่ำเรียนมาเนี่ยท่านจะทดสอบทดลองหมด นี่ไปถาม คนในจังหวัดภูเก็ตพังงาได้ จะรู้ถึงกิตติศัพท์ของท่านดร.ไมตรีบุญสูงเป็นอย่างดี
ลองจริงๆเลย
ลองปืนเลยเอาปืนตำรวจมายิงตัวเองเลยไม่ออก
โอ้โห ของจริงเลย
นี่ ของจริงเป็นที่เลื่องลือจนถึงปัจจุบันในหมู่ศิษยานุศิษย์ลูกหลานท่านท่าน เป็นนักบุญ
ครับ
เป็นนักบุญท่าน
ชอบสร้างวัด
ชอบสร้างวัด
ทำบุญ
ทำบุญโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนทำวัตถุมงคลก็ให้วัดไปเลย
ครับ
ไม่ได้
ครับ
จำหน่ายจ่ายแจกอะไรวัดไปทำกันเอง
โอ้หายากนะ
หายากแล้ว
ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันแทบ
ฆราวาสจอมขมังเวท
ไม่มีแล้วหายาก
แล้วท่านก็เป็นข้าบดี
ใช่
นะฮะแล้วก็เอา เงินส่วนตัวเนี่ยมาสร้างวัดทำนุบำรุงศาสนานะเอาล่ะก็อนุโมทนากับท่านด้วยนะเพราะว่าท่านก็ใจบุญนะ
ใจบุญใจบุญ
สร้างวัดสร้างอะไรทางวัดในเตาก็ช่วยเยอะ
เยอะเยอะมากไปดูดิ ศาลา บูโบสถ
ครับ
มณฑปต่างๆจะมีชื่อของท่านอยู่
ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าสนใจนะท่านผู้ชมแล้วท่านก็ไม่อยู่แล้วนะ
ไม่อยู่แล้ว
ปัจจุบันนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องราวของท่านก็ยังคงถูกพูดถึงนะเพราะว่า
ครับ ใช่ถูกเล่าขานกันอยู่นะปัจจุบันนี้
ลองด้วยปืนเลย
ลองด้วยปืน
ของจริงเลย
ของจริงของจริง
นะ พระอาจารย์สายเขาอ้อเนี่ยว่ากันว่านอกจาก ลูกศิษย์นะจะเป็นพระจะเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยเป็นขุนโจรเป็นทางด้านอีกด้านหนึ่งก็มี
มีเยอะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ